สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้มาพบกันนะครับผมนะฮะผมจะขออนุญาตรีวิว Chevrolet Aveo ปี 07 นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เห็นคลิปนะครับผมมารับชมกันได้เลยนะครับ เพราะว่า บางคนที่เห็นคลิปแล้ว ไม่ต้องการนะครับไม่อยากจะได้ แต่บางคนที่ อยากจะได้นะฮะ รถที่ดีมีคุณภาพเอาไปใช้งาน ก็ยังไม่เห็นคลิป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ และก็วันนี้นะครับ ผมมี ราคาพิเศษเรียกได้ว่าพิเศษจริงๆนะครับคุณลูกค้านะผมจะจัดจำหน่ายคุณลูกค้าในราคาที่ ต่ำกว่าทุนผมแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เชื่อว่า ต่ำกว่าทุนใครเขาเคยขายนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับคุณลูกค้านะฮะ เพราะอะไรผมถึงขายราคาต่ำกว่าทุน เพราะว่าผมมีออเดอร์ใหม่เข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นสินค้าของผมเนี่ยผมจะไม่กักเก็บตุนไว้เยอะนะฮะ เก็บตุนไว้ไม่นานนะครับคุณลูกค้าคันไหนถ้ามันประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะดันออกทันทีเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ได้คันนี้ไปนะครับมันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคุณลูกค้าต่ำกว่าทุนมีที่นี่ที่เดียวนะครับราคานี้ราคาสุดท้ายแล้วนะครับคุณลูกค้านะผมจะจัดจำหน่ายคุณลูกค้าในราคาที่ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับซึ่งปกติผมขายอยู่ครั้งแรกเลย 65,000 ครั้ง 2 59,000นะครับและวันนี้ผมจะขายต่ำกว่า 50,000 นะครับซึ่งทุนของผมเนี่ยมันสูงขึ้นไปประมาณ 50,000 ต้นๆแล้วนะครับคุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าท่านไหนไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ท่านไหนเชื่อนะครับ รับรองเลยว่าคุณลูกค้าได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอนเอาไปใช้งานกันนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่รายละเอียดของเชฟโรเลตสีดำคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นรถยนต์ปี 07 นะครับคุณลูกค้ารถบ้านแท้ๆนะครับไม่เคยชน ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับสีสันเนี่ยผมให้ประมาณ 80% นะครับคุณลูกค้านะฮะดูกันแบบช้าๆชัดๆเลยนะครับนะฮะบอกได้เลยว่าได้ไปมันคุ้มค่ามากๆมันเป็นราคามอเตอร์ไซค์นะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับคุณลูกค้ามันเป็นราคาต่ำกว่าทุนนะฮะต่ำกว่าต้นทุนที่ผมลงไปแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าผมทำอาชีพขายรถนะครับผมขาดทุนคันนี้ผมสามารถไปเอากำไรกับคันอื่นได้นะครับผมนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมมีผมคนเดียวนะฮะที่ยอมขายขาดทุนนะครับคุณลูกค้านะอ้าวต้นๆเลยนะครับผม ลำดับต้นๆนะฮะอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ยางนะฮะคุณลูกค้าใหม่แกะกล่องเลยนะครับยางใหม่เอี่ยมนะครับเนี่ยผมไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะฮะเนี่ยฮะยางใหม่ๆนะครับหนวดยางนะครับ ดูครับ หนวดยางนะครับอยู่เต็มเลยนะครับ นี่คือยางใหม่แกะกล่องนะครับคุณลูกค้าและได้ล้อแม็กด้วยนะครับผมสภาพก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะนี่เลยนะครับ ยางใหม่แกะกล่องครับคุณลูกค้านะฮะได้ไปคุ้มๆนะครับ นี่เลยครับผม สีสัน 80% นะครับริ้วรอยจะมีบ้างนะครับคุณลูกค้า มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะรายงานให้คุณลูกค้าได้รับทราบแบบตรงๆเลยนะครับข้อมูลที่คุณลูกค้าได้ไปนะครับ เป็นข้อมูลที่ ตรงทุกอย่างนะครับคุณลูกค้านะฮะแล้วคันนี้นะผมสามารถรับประกันให้คุณลูกค้าได้ 1 เดือนเต็ม หลังจากที่คุณลูกค้ารับรถไปนะครับผมนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดูหลังคากันบ้างครับนี่ครับ สีเดิมด้วยนะคุณลูกค้าสีเดิมโรงงานนะครับผมนะฮะไม่เคยทำสีนะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะครับผมช่วงล่างดีมากๆเลยนุ่มๆหนึบๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะถ้าคุณลูกค้าที่เคยรับชมคลิปแล้วนะครับผมก็จะรู้ดีแหละว่าผมเนี่ยพูดคำเดิมตลอดนะครับนะเพราะว่าข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่จริงนะครับคุณลูกค้าไม่มีการบิดเบือนนะครับ นะฮะ สวยๆนะครับ บอกได้ประโยคเดียวว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับคุณลูกค้า <coughs> นี่แหละครับ มาชมฝั่งซ้ายกันบ้างครับ <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับ มันสวยมากคุณลูกค้านะฮะมันน่าใช้มากๆ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ อัตราการบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่เลยครับ แล้วใช้ดีด้วยคุณลูกค้านะฮะ กันแดดกันฝนนะครับ เอาไปเป็นรถยนต์สำรองอีกหนึ่งคันก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ขับทางไกลได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับ โอเคนะคุณลูกค้า นี่คือสีรอบนอกนะครับ สีรอบนอกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ย้ำว่ารถไม่เคยชนนะคุณลูกค้า ไม่เคยชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูภายในกันต่อครับ ลูกค้าที่ยังไม่เห็นคลิปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามารับชมคลิปได้เลยนะครับคุณลูกค้า นี่คือรถที่ดี รถที่มีคุณภาพนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ Chevrolet Aveo นะครับคุณลูกค้า นะฮะ นี่เลย คอนโซลครับ สวยๆนะครับ เงาๆฉ่ำๆแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นะเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ JVC นะครับ เล่น แผ่น CD ก็ได้นะครับ USB นะครับผมหรือว่าจะ AUX ก็ได้นะครับ ผมรับสัญญาณได้แบบ เต็มๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แล้ว <coughs> ขออภัยครับคุณลูกค้า แล้วระบบเกียร์นะ ระบบเกียร์สมบูรณ์มาก smooth มากๆเลยนะครับคุณลูกค้า เกียร์ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ ผมเข้านิ่มๆเลยนะครับคุณลูกค้า นี่คือรถใหม่ดีๆนี่เองนะครับคุณลูกค้านะครับ การขับขี่เนี่ยผมท้าพิสูจน์เลยนะครับคุณลูกค้า เกียร์เวลาที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยนะครับคุณลูกค้านะแล้วเวลาออกตัวเนี่ยไม่มีกระตุกไม่มีกระชากใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะและพอมันออกตัวไปเนี่ยเวลาที่มันเปลี่ยนเกียร์นะครับผมเวลาที่เกียร์มันสับ จาก 2 3 4 ไปนะครับนิ่มมาก smooth มากนะครับเขาเรียกว่าระบบเกียร์ smooth และสมบูรณ์มากๆนะครับคุณลูกค้านะครับ ดูประตูหลัง ฝั่งซ้ายครับ สวยๆครับ ไม่มีชำรุดนะครับผมกระจกเนี่ยขึ้นลงครบเลยนะครับผม ขึ้นลงครบทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับซ้ายขวาและก็สูงต่ำนะครับคุณลูกค้านะครับ ชมภายในกันอีกรอบครับ สวยแน่นอนคุ้มแน่นอนครับคุณลูกค้านะฮะดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณลูกค้า จะได้สินค้าที่โอ้โหเหมือนได้เปรียบผมเลยนะผมบอกเลยว่าผมขายขาดทุนนะครับคุณลูกค้านะขายต่ำกว่าราคาต้นทุนแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ หนึ่งเลยนะครับจุดประสงค์เพราะว่าจะดันสินค้าออกนะครับ ผมมีออเดอร์ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็2เลยผมก็อยากจะให้คุณลูกค้า ได้สินค้าที่ดีนะครับผมนะฮะอยากจะให้คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคากันจริงๆนะครับผมนะฮะ นี่เลยครับ คือคันนี้นะครับคุณลูกค้าเอาไปเนี่ย ไม่ต้องเก็บงานนะครับผมย้ำเลยว่าไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องซ่อมแม้แต่อย่างเดียวนะครับสามารถใช้งานกันได้เลยนะครับ ดูแผงประตูฝั่งขวาด้านหลังครับ ใกล้ๆกันเลยครับนี่ครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะครับเบาะหนังด้วยนะครับได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ดูประตูหน้าครับประตูฝั่งคนขับครับ นี่แหละครับ กระจกนะครับสามารถ control ได้ที่สวิตช์ฝั่งคนขับได้เลยนะครับ ที่มีเสียงดังติ้งติ้งครับ ผมไม่ได้ดึงกุญแจออกนะเนี่ยถ้าดึงออกเสียงมันก็จะเงียบนะครับเดี๋ยวดึงออกก่อนนะครับ นี่แหละครับ พวงมาลัย power เบาสบาย แล้วคันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับเป็นรถบ้านแท้ไมล์แค่ 150,000 โลครับไมล์น้อยมากๆนะครับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหัวนะครับเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ เปิดท้ายเนี่ย เราเปิดท้ายง่ายๆครับคุณลูกค้าเพียงแค่เรากดปุ่มนะครับตรงนี้นะ ตรง ดอกลำโพงฝั่งขวานะครับ นี่เลยครับ มานะฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมสำหรับฝาท้ายนะครับ นี่ครับ ฝาท้ายสวยๆครับคุณลูกค้านะครับ เดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักมาก่อนแน่นอนภายในกว้างขวางนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับมีให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเค ไปลำดับต่อไปเราไปชมชิ้นส่วนภายในของเครื่องครับ นี่ครับ ประตูไม่ต้องมีการโยนนะคุณลูกค้านะคะแค่ปิดเบาๆมันก็เข้าไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ประตูหน้าหลังซ้ายขวานะครับผม นะฮะ หรือว่าจะเป็นฝากระโปรงหลังฝากระโปรงหน้านะครับไม่ต้องมีการปิดแรงๆนะครับคันนี้สมบูรณ์จริงนะครับคุณลูกค้า สวยนะคุณลูกค้านะ สวยมากๆเลยนะครับผม นะครับชิ้นส่วนภายในของเครื่องครับ ฝากระโปรงหน้ากันก่อนเลยนะครับผม นี่เลยครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ คันหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเดิมแท้จากศูนย์นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยผ่านการชนหนักไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะครับย้ำกันอีกหลายๆรอบเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ 1,400 cc นะครับตัวนี้เข้าหากันนะครับคุณลูกค้าเข้าหากันนะครับเครื่อง 1,400 นะครับ มันมี 1,600 ก็มีนะครับคุณลูกค้าแต่คันนี้ได้ 1,400 นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ คุณลูกค้าจะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ก่อนสตาร์ทเราให้สัญญาณตัวไหนตัวหนึ่งหายไปก่อนนะครับค่อยสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้าไมล์ 151,500 โลนะครับคุณลูกค้าณปัจจุบันนี้นะครับผมนะฮะ สวยมากเครื่องเงียบมากนะครับคุณลูกค้า นะฮะลองฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ เงียบๆนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันใดๆทั้งสิ้นนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับคุณลูกค้านะครับเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ ภาพอาจจะสั่นๆไปนิดนึงนะครับเนื่องจากมีสายเข้ามานะครับ โอเคนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือบรรยากาศการรีวิวนะครับตามสเต็ปของผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือ2นะครับ Chevrolet Aveo ปี 2007 นะครับรถบ้านแท้วิ่งน้อยไมล์ 150,000 โลนะครับยางใหม่แกะกล่องทั้ง 4 เส้นนะครับเครื่องยนต์คันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับช่วงล่างดีมากๆซื้อไปไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บงานนะครับคุณลูกค้าเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนได้เลยนะครับพรบและภาษีไม่ขาดนะครับ คุณลูกค้าครับฟังให้ดีนะครับ วันนี้ผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาที่ต่ำกว่าทุนแน่นอนนะครับ นะฮะ จากคลิปเดิมนะครับผมจะไม่ลบคลิปออกนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อก็สามารถไล่ชมคลิปของผมได้เลยนะจากคลิปเดิมๆเนี่ยคลิปแรกเนี่ย 60,000 กว่านะครับผมปรับลงมาอีก 59,000 แต่วันนี้ผมจะปรับให้ถูกกว่าเดิมอีกนะครับหายไปเป็นหมื่นเลยนะครับคุณลูกค้าเอาไปเลยกับราคาต่ำกว่าต้นทุนนะครับแค่ 40,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับคุณลูกค้ารีบโทรมาให้ไวให้เร็วเลยนะครับ 085 575 4369 นะครับ 085 575 4369 ไม่สะดวกคุย add ไลน์มาพิมพ์คุยกันนะครับ 083 000 5440 นะครับ โทรก่อนได้ก่อนแน่นอนครับคุณลูกค้ารถสภาพดีๆแบบนี้คุณลูกค้าไม่ควรปล่อยผ่านเลยทีเดียวนะครับ 49,000 บาท 49,000 บาทเท่านั้นเองครับคุณลูกค้า วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าในคลิปต่อไปและก็คันต่อไป ไปก่อนนะครับคุณลูกค้าครับ อย่าลืมนะโทรเข้ามานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ